มันรู้ช่องทางว่ามีวิธีเดียวคือจะต้องอยู่แล้วมันจะเป็นสัจธรรม
ฮะ <laughs>
ทำไม
พอไม่ถึงเวลา
ถ่ายคลิปเอ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
อะไรถ่ายคลิปเหรอ
อ่า
อ๋อกำลังตอนนี้กำลังทำ
นะพอเราภาวนาไปภาวนาเนี่ยเราจะละ
ภาวนาไปภาวนามา
ภาวนาก็ตอนนี้กำลังทำเรือนะครับ
เค้กกับคันไหน
จับไหมล่ะ จับไหม
จับเลย
จับไหมสักเสาไหม
ต่อให้สองเสาไฟครับ
เอ๊สักเสาไหมคะเนี่ย
ลูก56ครับ
โอ
ชัก้ 5ครับ
โอ้สู้ได้ไหมก่อน
แรม8ครับ
ไหนครับจะเอาคันไหนมาสู่ครับไปหามาดู
CPU AMD Ryzen 5
จะเอาคัน กี่จะเอาลำไหนมาแข่งครับ
มันมีอยู่คันเดียว
คันไหน
นี่เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง
คันไหน
นี่ คันนี้ครับ คันนี้ครับ
แข่งได้นะต่อให้10เสาเลยเนี่ยคันเนี่ย
ยังไงก็ต้องมันมีอยู่2คันนะทุกคนก็ต้องใช้คันนี้นะ คือคันนี้มันก็แรงใช้ได้อยู่แต่ว่า ลองแบบว่าโมมอเตอร์ไหมล่ะ
อะไร
แบบว่าโมมอเตอร์อะไรแบบ
อะไรครับมอเตอร์อะไรครับ
วิตามินวอเตอร์
มันเขามีแต่อันนี้น่ะคันนั่นน่ะมันใช้มอเตอร์กระดิ่งอยู่ ไหนเรามาดูดิ
คันนี้ก็น่าจะเทียบไม่ได้แล้วเพราะว่าคันนี้มัน150แรงม้า
โอ้นี่หลุดเลยเฮ้ ช่วยแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้อยู่แต่อันนั้นไม่ได้วะ
เออบ่เนาะ
ดูวะดูทุกคนดูไกลวะ <laughs> อะไรนี่แบบนี้มันจะวิ่งไม่ออกนะครับ นี่
โอ้โห
รู้ไหมทำไมเฮ้ยเดี๋ยว
ของแต่งก็
ถ้าเราเอาอันนี้ใส่เลยเด็ดป่าวะ
อันนี้อะไรซื้อมาเท่าไหร่อันนี้
อันไหนครับ
นี่
ซื้อมาประมาณ100 กว่าบาทได้นี่
โอ้ แต่ว่าอะไรมันมาเป็นชุดเลยเหรอ
เนี่ยสำเนีย3อันเนี่ย
สามอันนะครับ
แต่ว่า รอของนานมากนะ เฮ้ย
มันเป็นของต่างประเทศ
แต่มันจะเอาออกยากแค่นั้นแหละเพราะว่ามันจะต้องรื้อ
ใช่ มันต้องลืมมอเตอร์ออก
แต่ว่าก็ใช้ตัวนี้ตัวเก่าก็ได้วะ แต่จะเปลี่ยนก็คงต้อง
แต่ว่า
ยกเครื่องมาอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย คนชอบเลยอะ
มีหลาย EP เลย
อุ้ยเชี่ย
เอาละ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่หมดหรอกแต่ว่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเฮ้ย ชอบบึ่นแถวนี้วะเฮ้ยใส่เลยแม่ง
โอ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
Amazing ส้มตำ โอ
smooth ขึ้นเลย
้ เฮ้ยเหมือนตัดดีอ่ะเหมือนตัดแต่เดี๋ยวตัดไปที่สนามเลยไหม
ไปตัดไปที่สนามเลยแล้วกันวะไป let's go
โอเค
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงสนามเลยนะนี่เขาเป็นสนามนะครับผมดู
เป็นสระน้ำไม่ใช่สนาม
มันเป็นสระน้ำมาแหละนะครับเป็นสระ
คลอง
แถวบ้านนู่นก็จะเป็นนาเรานะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะใหญ่เท่าหำผมเลยนะ
ไอ้เหี้ยน้ำมันพริกด้วย
เฮ้ยเวอร์สาว
สาว
สาวเวอร์
สาวปฐม
เวอร์นะเวอร์ไป
เว้ยนะ
let's go
โอเค let's go ไป
มา3 2 1ไป
โอ้ย
โอ้ยเร็วเร็วชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
ว่าโคตรจ่าเลย โอ้ยเชี่ยตีนกู
น้ำเขาเนี่ย ไม่เรือยอชต์เลยอ่ะ
เรือยอดเรือยอด เอ้ยตำตีนกูอีก
เตรียม
เรือยอด
เรือยอชต์เลยอ่ะ
เรือยอด
เรือแห้ง
จากเรือแห้งๆกลายเป็นเรือแบะๆเอา เฮ้ยมันเกิดจากอะไรวะ
เรือ เรือเบเบ
เรือแบะ โอ้
ระวังเหยียบโทรศัพท์ด้วย
ทำให้ฉันขายหน้าแล้วนะ
<laughs> ก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมันออกตัวไปเป็นขวาวะ
เหมือนมันเป็นอะไรวะมันฝืดด้วย ให้ตายเถอะ เรือยอช เรือยอช
กูว่ายน้ำยังไวกว่าเลยอ่ะ
เองไปนั่งเรือใหญ่เรือยอชเองไปเรือหาสมุทรเรือ เฮ้ย
ถ้าเอาแบตอันนี้ใส่ระเบิด
อันนี้น่าจะแรงกว่า
เรียกว่าอันนี้นะ เรียกว่าอันที่เท่านี่
เออมั้งนะ ทดสอบ ก็ไม่ใช่แหละ <laughs> ก็เป็นกระเบสนั่นแหละ
เป็นกระเบียด
โห โอ้โห
แต่มันก็ไม่แรงเท่าคันนั้นนะ
ต้นมันได้เฉยขนาดน่ะ คันนี้มันได้ต้น
เอ้ยไปอยู่นะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แรง
มันก็ไม่แรงแบบว่าออกตัวน่ะ เอา ต่างกันเสีย มันจะแรงไปออกตัวไม่ค่อยได้ รถน้ำรถน้ำ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไร
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เอามาใกล้ๆฝั่งนี้
โอ้ย ว้าว โคตรดังไอ้เหี้ย
เอา
เอาเอ้ย
เฮ้ย
แต่มันก็มาแต่มันก็มาไม่ต้องโดนแล้วมั้ง
บอได้อยู่
ไอ้เหี้ย
กูว่าน็อตรุดอีกแหละ
ไม่ต้องโดนแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ลองดูหน่อยสิ
แบตกูว่าแบต
ออนละออนละ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
หมดเลย โอเค
พอหอมปากหอมคอ
พวกปากคนโต
เดี๋ยวต้องรอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเรา EP 2ไป
เดี๋ยวอันนี้ EP 1 นะ
EP 1อ่ะเดี๋ยวมาแข่ง
มันมีปัญหาตลอดเลยเวลาแข่งน่ะ ทั้งรถบังคับทั้งเรือ
มันเรือมันอันนี้มันลงไม่ได้ไง แต่ว่ารถบังคับมาได้อยู่
ถ้าเป็นเครื่องบินนะ
เครื่องบิน เออว่ะเครื่องบินยังไม่ได้ลองเลย ยังไม่ได้ลองแข่งเครื่อง
เครื่องบินต้องลองแข่งนะจ๊ะ
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ไม่เจอกันใหม่นะโอเค
รอ EP หน้า
รอ EP หน้า EP 2แล้วกันทุกคนไปบาย
โอ้